จากแหล่งจ่ายไฟไปที่คอม 0.00 ออกจากคอม 0.00 ไปที่สวิตช์สตาร์ท แล้วลงกาว จาก 0.01 ไปที่สวิตช์สต็อป แล้วลงกาว จากแหล่งจ่ายไฟไปที่คอยล์ 100.00 จากคอยล์ 100.00 มาที่คอยล์แล้วลงกาว จากแหล่งจ่ายไฟไปที่คอยล์ 100.01 จากคอยล์ 100.01 ไปที่
จากคอมจุด
จากคอม 100.01 มาที่แลมป์ 1 แล้วลงกาว รายต่อไปจากแหล่งจ่ายไฟไปที่คอยล์ 100.02 จากคอยล์ 100.02 ไปที่แลมป์ 2 แล้วลงกาว รายต่อไปจากแหล่งจ่ายไฟไปที่ 100.03 แล้วมาที่แลมป์ 3 แล้วลงกาว รายต่อไปจากแหล่งจ่ายไฟไปที่ 100.04 จากคอยล์ 100.04 ไปที่แลมป์ 4 แล้วลงกาว ครบวงจร
กดสวิตช์สตาร์ท
กดสวิตช์สตาร์ท กดสวิตช์สต็อป